วิธีลบคลิปประวัติใน Facebook บางคนเล่น Facebook มา 5 ปีถึง 10 ปี แต่ไม่เคยลบเลย เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เครื่องของเราช้า ไม่สามารถที่จะโหลดรูปภาพหรือคลิปวิดีโอได้เลย ตามศน.จิ๊บไปดูกันได้เลย
ให้เราไปแตะที่รูปโปรไฟล์ของเรา หลังจากนั้นก็ไปที่จุด 3 จุดนะ แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อขึ้นมาแล้วก็ไปที่บันทึกกิจกรรม แตะเข้าไปที่บันทึกกิจกรรมเลย หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนไปที่นะครับวิดีโอที่รับชมแล้วนะครับ ก็เลื่อนไปนะครับ ค้นหาวิดีโอ เราก็เจอพอดีครับ เจอตรงนี้นะครับ วิดีโอที่รับชมแล้วนะครับ เราก็แตะเข้าไปเลยครับ ครับก็จะเห็นนะครับที่เราขึ้นมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีวิดีโอที่รับชมแล้วล้างประวัติชมวิดีโอนะครับ เราก็กดไปที่ล้างประวัติชมวิดีโอได้เลยครับ นะครับ มันก็จะขึ้นข้อความบอกว่า คุณแน่ใจใช่ไหม เฉพาะคุณเท่านั้นที่จะเห็นประวัติการรับชมวิดีโอของคุณยกเลิกหรือล้าง เราก็แตะไปที่ล้างเลยนะครับ ล้างตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็ล้างประวัติการชมวิดีโอให้เรา
คลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดหัวใจใส่คอมเมนต์รีโพสต์กดติดตาม ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยไว้ด้วยนะครับ และที่สำคัญศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยไลฟ์เวลา 21 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกา ช่วงเช้าเวลา 5 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิกา อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ